จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อมื้อนี้เฮาเข้าจักหน่อย
สี่น้อยบนล่างน้อยหนึ่ง
สี่น้อยบนล่างน้อยหนึ่ง เอาไปต่อเนาะพ่อเนาะ ไปต่อวันที่ 20 อาทิตย์ที่ 20 กค 68 นะคะ ฮานอย บวกหุ้น บวกลาว เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
89012
เลขหลัก 8 9 0 1 2 ตัวประกบ 3 4 5 6 7 จับคู่บนล่าง 83 84 85 86 87 93 94 95 96 97 03 04 05 06 07 13 14 15 16 17 23 24 25 26 27 เลขวิน
48729.
4 8 7 2 9 ตัวระวัง 4 กับ 8 นะคะ ขออนุญาตทบทวนตัวเลขนะพ่อเนาะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของ วันที่ 20 นะคะ วันอาทิตย์ที่ 20 อาทิตย์นะคะ อาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2568 นะคะ ตัวเลขแนวทางชุดนี้เป็นชุดขอบจักรวาลคือเก่านะคะ ได้ทุกหุ้นทุกหวย ตั้งแต่ตี 5:30จนฮอด6 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ ตี 5:30จนฮอด6 ทุ่ม หลายท่านหลายคนที่เป็นแฟนคลับ FC ของพ่อพรหมก็ฮู้จักดีว่าตัวเลขแนวทางชุดนี้จะไปใส่กับน้อยใด จะไปใส่กับหุ้นใด จะไปใส่กับลาวช่วงใดเนาะค่ะเนาะ ที่แน่ๆตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา เขาดีมาตลอดนะคะ เอาสำหรับมื้อวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2568 เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางเลขหลัก 89012 ตัวประกบ 3 4 5 6 7 นะคะ ประกบคู่บนล่าง 83 84 85 86 87 93 94 95 96 97 03 04 05 06 07 13 14 15 16 17 23 24 25 26 27 เลขวิน 48729 นะคะ ตัวระวังคือ 4 กับ 8 อันนี้คือ ชุดขอบจักรวาลสำหรับมืออื่นเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมนำไปพิจารณานำไปคัดกรอง เปรียบเทียบเลขในใจอีกเทื่อหนึ่งว่าตัวเลขแนวทางที่พ่อพรหมลง ตามสูตรของวันที่ 20 นี่ท่านผู้ชมสิมักสิชอบนำบ่ สำหรับมื้อนี้เฉพาะห้าน้อยหาน้อย เข้า4น้อยบนล่างน้อยหนึ่ง ท่านผู้ชมก็เอาพอได้กำไรอยู่ มื้ออื่นสิแตกจักหน่อยเฮาบ่ฮู้เดี๋ยวถ้าไปลุ้นกันฮอดมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ เอาขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีโชคมันร่ำรวยนำตัวเลขแนวทางไป พิจารณาไปเปรียบเทียบเลขในใจอีกเทื่อหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านที่ผู้ชมที่เข้ามาแล้วติดตามแล้ว ก็อย่าลืมแชร์ออกไป ให้พ่อแม่พี่น้องทางอื่น เพื่อนได้มารู้จักตัวเลขแนวทางนำกันแน่เนาะค่ะเนาะ ได้มามีโชคมีชัยนำกัน ส่วนมาก ก็น้อยลาวที่คนมัก ยอดการดูการ เล่นการนำตัวเลขแนวทางไปเฮ็ดการบ้านไปคัดกรองนี่ก็สิเป็น ฮานอยลาวแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ เอาพ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC ฮานอยบ่
ครับ น้อยมันนี่ก็เขาดีคือเก่านะ ที่สี่น้อยก็มีบนรางน้อยหนึ่ง ถ้าเป็นจะได้เงินอยู่แต่ว่ามันระวังที่กับสนกับมาหายอยู่ ก็เลย06ก็ออกสองเดีย ใช่ครับ ปกติก็บ่ออก0624อีก ก็ได้ทันตัวเงิน ถ้ามันเขาตัวระวังยังจะ ถ้าผู้อื่นก็สิเขาดีคือเขานะว่า อาจจะเขาบนรางหมดก็ได้คือเขา คันบ่เบิ่นว่ามื้อนี้ก็ว่าที่บ่มีเบิ่นก็มีอยู่ น้อยหนึ่งอยู่มื้อนี้ก็ได้เบิ่นก็ได้ แต่เมื่อวานนี่ก็มีอยู่ เบิ่นน้อยหนึ่งกัน0 0 0 3โตมาสองมื้อแล้วเมื่อวาน มื้อนี้ก็เลยบ่ศูนย์มีแต่06มื้อนี้ปกติเมื่อวานก็0000มาเลย มื้อนี้ก็06ก็ใครอยู่0624ได้อยู่ดอกเงิน เขาศูนย์กับสี่อยู่ นั่นละ เพื่อนก็พอระวังกับ4กับ8ก็เคยมาดีอยู่นะ แล้วก็วันอาทิตย์ก็ได้4กับ8อยู่ พยายามซื้อกันพวกมักหลายครูก็เบิ่งอยู่ในชุดวินนี่จับเอาแต่ในชุดวินก็พอแล้ว ที่เขาดีคือเขาน่ะชุดวินก็ได้ ทั้งมือเขาทั้งมือว่าเขาว่าเขาส่วนหลายว่าชุดวินเขาน่ะส่วนหลายก็ได้ เขาในชุดวินจับคู่กันอยู่หั่นน่ะ ได้ทั้งตัวงั้นคันบ่มักหลายคู่ว่าคันเอาแต่อยู่ในชุดวินซื้อไปก็ มือเล็กมือน้อยไปก็ได้ดอก ครับคำแนะนำก็ทำนั่นล่ะ
จ้าพ่อเอาขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะ เอาท่านผู้ชมตามนั่นนะคะ พิจารณาเมืองชุดวินตัวระวัง มื้อนี้ตัวระวัง0กับ4ก็มาดีครับ เทิง0เทิง4แล้วพ่อเนาะ
ครับ
มื้ออื่น4กับ8 4กับ8แอดว่าสิมาหลายพร้อม เอาท่านผู้ชมพิจารณาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ